หนาวพ่อ วันนี้ฝนตกอย่างหนักเลยครับนะหนาวครับเขาก็นอนด้วยกันนี่นอนเนี่ยต่างครับผม เห็นไหม ตาเร็วเร็วเร็ว ตาดีใจ นะตา ตาดีใจครับฝนตก ฝนตกครับ นี่ ฝนตกครับวิ่ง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  ฝนตก <laughs> เออพี่ดำก็มาแล้วฝนตกครับผม เรามาดู นี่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  <laughs> ติมครับเพื่อนๆวันอาทิตย์ฝนตกครับดู หนาวพ่อ วันนี้ฝนตกอย่างหนักเลยครับนะหนาวครับเขาก็นอนด้วยกันนี่นอนเนี่ยต่างครับผม เห็นไหม นี่นี่นี่ตาอยู่นี่ครับตาตื่นเต้นใหญ่เลยไม่เคยเจอฝนอืมตาเคยเจอฝนไหม อ่ะตาตาเร็ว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 ตามาดูฝนเร็วมามานี่มานี่ตามานี่เร็ว ตามาเลยฝนนี่นี่ฝนฝนตาฝนตกเห็นไหม อ่ะไปดูเร็วไปดูเร็ว ดูฝนเร็วเออ ตาไม่เคยเจอฝนตกหนักขนาดนี้ ตาหงครับตาหงตาบอกฝนตกได้ยังไง รู้จักฝนเปล่า ตาไม่รู้จักฝนนะครับ <laughs> นี่ตกอย่างหนักเลยครับอืม เออ หนักเปื้อนเลยไว้ครับเต็ม <laughs> นอนทั้งวันเนี่ยเช็คกีตาหน่อย นี่ฝนตกนะ ดูอาการง่วงครับยังง่วงนอนอยู่ <laughs> ฝนตกเมื่อกี้ครับยังง่วงอยู่ยังง่วงอยู่เออรักพี่น้อยจริงๆเลยครับช่วงนี้ <laughs> เดี๋ยวเขาจะชิดกับพี่น้อยมากน่าไหมครับ ตาอยู่ข้างล่างนี่ครับพี่อ้วน นี่พี่อ้วนนิสัยไม่ดีช่วงนี้เยี่ยวไม่เป็นที่เลย เป็นอะไรก็ไม่รู้ของเขาเนี่ย ชอบเยี่ยวไม่เป็นที่ นี่ฝนตกแน่ๆดึกดักดึกดักเอาอีกแล้วพี่อ้วนแน่ๆพี่อ้วนคึกพี่อ้วนคึกครับโอ้ดูดิ เละหมดอ่ะอุตส่าห์ปูไว้อย่างดีอ่ะเขาก็ขวนเกลี้ยงหมดเลย นี่ ตกอย่างหนักเลยครับ นะติมมาแล้วครับผม น้อยเอ้า น้อย ไปไหนครับโอ้อากาศเย็นสบายน้อยบอกอากาศเย็นสบายครับพ่อ <laughs> นะอากาศเย็นสบายครับฝนตกนะครับผมวันนี้ ขอบคุณเพื่อนที่รับชมและติดตามช่องแมวยิ้ม channel นะครับผมสวัสดีครับ